คงเล่นน้ำตกเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
เสียงเจ้าเจ้าของละครวิทยุที่ห่างหายไปนานได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ
พวกมันดูดี ไม่เหมือนเป็นทหารใหม่
และคราวนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเอาใจคนยุคไซเบอร์ให้สามารถดาวน์โหลดฟังละครวิทยุจากอินเทอร์เน็ตได้
นั่นใครเป็นแม่ทัพหน้านะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ teeraboonyarit ควรหาเวชศิษฐ์ผู้อำนวยการสำนักสื่อและ technology การศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ที่เคยเป็นแฟนละครวิทยุ เป็นผู้ริเริ่มการทำละครวิทยุออนไลน์เป็นแห่งแรกของประเทศไทย
เทครับ เสียงไก่ป่าขัน
โดยให้ผู้สนใจโหลดละครวิทยุจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ด้วยการออกอากาศแบบออนไลน์ทำให้ถ่ายทอดละครวิทยุไปได้ทุกที่ที่อินเทอร์เน็ตเข้าถึงจนมีแฟนรายการไกลถึงประเทศฟินแลนด์เลยทีเดียวค่ะ
จังหวัดชลบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพมหานคร และสามารถเดินทางไปถึงได้ภายในเวลาชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น
และหากพลาดตอนใดไปก็ยังสามารถตามไปดาวน์โหลดไฟล์ละครวิทยุที่ออกอากาศไปแล้วกลับมาฟังใหม่ได้ด้วยค่ะ
เป็นจังหวัดชายทะเลที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายหลาย
ละครวิทยุเนี่ยมีปัญหาอย่างถ้าเราออกวิทยุปั๊บเนี่ยถึงเวลา คนฟังถ้าไม่ได้ฟังเวลานั้นไปทำงานทำอะไรนะมันไม่มีโอกาสฟังแล้วจะฟังย้อนกลับให้สถานีเขาเปิดใหม่คงไม่มีใครเปิดให้ฟังแล้ว ถ้าเราเอาละครวิทยุเนี่ยขึ้นไปบนเว็บนะฮะ ใครอยากจะฟังที่ไหนฟังต่างประเทศซึ่งวิทยุนั้นไม่มีทางส่งถึงอยู่แล้วนะฮะเราเอาขึ้นไปบนเว็บเนี่ยคนสามารถจะเลือกฟังได้
สามสิบนาทีต่อไปนี้
ละครวิทยุออนไลน์ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ไม่ซับซ้อน
ขอเชิญพบกับ คณะมิตรประสานการละคร
จากนั้นจึงอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ให้ฟังกันแบบออนไลน์
ภูมิใจนำเสนอละครวิทยุ
ซึ่ง technology ในยุคนี้ทำให้การผลิตละครวิทยุมีความสะดวกและง่ายกว่าสมัยก่อน
เพื่อสืบสานตำนานและสนับสนุนการท่องเที่ยวของไทย
สามารถใส่เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆได้เหมือนจริงตัดต่อและแก้ไขข้อผิดพลาดได้รวดเร็วด้วยคอมพิวเตอร์
บางแสนสามมุข ชั่วฟ้าดินสลาย
โปรแกรมตัวนี้ที่ที่พูดถึงก็เราใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะเราอัดตัดต่อได้ง่ายขึ้น การ ผสมเสียงหรือว่าการเอาดนตรีเข้าไปใส่ต่างๆก็ง่ายขึ้น สมัยก่อนที่เราต้องเล่นไปพร้อมๆกับดนตรีเลยบางทีมันมันลำบากนะอันนี้ก็เป็นเป็นจุดจุดดีของ technology นะฮะ
เบื้องหลังของละครวิทยุออนไลน์ คือทีมงานที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ ในชื่อคณะมิตรประสานการละคร ที่มีทั้งสองพระนางผู้ที่คร่ำบอดในวงการละครวิทยุ รวมถึงนิสิตนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไป ที่สมัครอบรมเป็นผู้แสดงละครวิทยุ ในโครงการฟื้นฟูละครวิทยุรุ่นแรกถึง ยี่สิบเก้า คนค่ะ ละครวิทยุออนไลน์ของอาจารย์ teeraboonyarit ส่วนใหญ่เป็นตำนานพื้นบ้านและเรื่องราวประวัติศาสตร์ เพราะต้องการสืบสานและสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมโดยแฝงความรู้และส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมๆกัน ซึ่งนอกจากรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้ว ยังถูกนำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในโรงเรียนต่างๆด้วยค่ะ ใครสนใจฟังละครวิทยุออนไลน์ก็ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเอส ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ